สายลมโชยทาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป
คุยกันรู้เรื่องคุยกันเมื่อกี้นี่เองครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยครับบรรลุวัตถุประสงค์ครับผมเพื่อเราชาวมช.ครับ
กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามา
ขอบคุณครับ
ที่สารธรรมนะพี่ๆเนาะบ่าย 3 บ่าย3บ่าย3ครึ่งนะครับ
ฉันมาปั่นเพื่อน้อง
แล้วก็พี่ๆมช.
มาร่วมมันคล้องจิตใจ
ลำปางนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กับน้ำใจทุกปีที่พี่ๆมีให้พวกเรานะครับแล้วก็
รวมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี
ทุกบาททุกสตางค์ไปถึงน้องแน่นอน ขอบคุณครับ
ต้องกันฟันฝ่า
ขอบคุณครับ
หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล
ก็ วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วเราผ่านมา
ใจไม่ได้ไหวไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่
5 วันด้วยความ
หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษา เพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
ขอบคุณครับขอบคุณมช. ลำปางครับ
หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดีได้ดีเพราะเรามีวิชาเรามีวิชา เรียนศึกษา วันนี้ได้ตอบแทนพวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
32 กมครับ คนเยอะ เข้มแข็งเนี่ย
สายลมโชยทาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามาเชิญ ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมมันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี ต้องวันฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษา เพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราเอาลูกช้างชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราเอาลูกช้างมังชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน
ไม่เป็นไรนั่นแหละถือว่าเราสำเร็จแล้ว
ร่วมกันทุกวันนานมา
จากครั้งแรกแล้วครั้งที่สองได้เห็นไหมครั้งที่สามเนี่ยเดี๋ยว
ได้ดี ได้ดีเพราะเรามีวิชา เรามีวิชา เรียนศึกษา วันนี้ได้ตอบแทน พวกเราลูกช้างชอดร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างชอดร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน สายลมโชยทาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามาเชิญ ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมมันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี
15 วันนี้เรามาก่อนกำหนด
ต้อง ฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล
แสดงว่าลำปางเลี้ยงดูดี แรงเยอะ
ใจไม่ได้ไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่
ปั่นได้เร็วขึ้น
ลา
ท่านคุณนายรองผู้ว่ามีคุณแป๊บหนึ่งนะครับในนามของ โชว์รูม ลำพูนฮอนด้าคาร์นะครับแล้วก็เกตวอลมอเตอร์ MM ลำพูนต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับคณะนักปั่นเพื่อน้องครั้งที่ต้องบอกว่าคณะปั่น เอาฤดูหนาวมาให้กับจังหวัด ลำพูน เมื่อวานนี้ฤดูฝนได้หมดอย่างเป็นทางการที่จังหวัดลำปางเพราะว่าเห็นคณะเจอฝนต้องขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะครับที่ทุ่มเท แล้วก็ปั่น สู้ฝนนะครับวันนี้เราได้เข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัว แล้วก็พิธีการหลังจากนี้เราจะมีวันเสาร์ รับน้องขึ้นดอย ซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่ของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับเชิญชวน กล่าวขอบคุณและก็ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งสู่จังหวัดลำพูนขอบคุณครับ
เป็น ภรรยารองผู้ว่าให้ฉายาว่าคุณนายสุชาตินะคะ เพราะอยู่มาตั้งแต่ภูเก็ต ระนอง เพชรบุรี ราชบุรี อุดรธานี แล้วก็มาถึงลำพูนนะคะ ก็ถือว่า ถ้าเทียบระยะปั่นก็น่าจะไกลกว่าพี่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าจากภูเก็ตมาที่นี่ก็เกือบ 1,500 กิโลแล้วนะคะ ก็ ในทริปนี้ก็รู้จักกับพี่จิ๋วนะคะ เพราะว่าพี่จิ๋วเนี่ย เปิดร้านอาหารอิตาเลียนอยู่ที่ นนทบุรีนะคะ แล้วก็มีที่จำชื่อไม่ได้ที่ภูเก็ตด้วย เพราะว่าพี่จิ๋วเพิ่งไปฉีดวัคซีนที่ภูเก็ต แล้วก็ชวนอยู่ที่ภูเก็ตด้วยกันนะคะ
สายลมโชยผ่าน ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามาชน ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมมันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี ก็ร่วมกันฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษา เพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างมันชอบร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดีได้ดี
รองผู้อำนวยการฝ่าย ขอเรียนว่าวันนี้ ท่านผู้ช่วยของท่านผู้ช่วยผู้ว่าการที่คุมเขตนี้อยู่ จะมาเป็นผู้กล่าวต้อนรับพวกเราทุกคนนะคะ ในฐานะเจ้าบ้านค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นิยาพันธุวัฒน์นะคะ หรือที่เจ๊หมวยเรียกน้องเล็กนะคะ ก็เป็นวันนี้เป็นตัวแทนของ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วสำนักงานเขตของเราเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนสายในนะคะที่ บ้านเด่นนะคะ ตรงนั้นคือที่สำนักงานเขต แต่ว่าสถานที่ที่ ท่านอยู่ที่นี่นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะก็คือเป็นอาคารสกาด้านะคะก็จะเป็นฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษานะคะก็จะแยกมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการไฟฟ้าเขตเนาะการไฟฟ้าเขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ก็ดูแล6จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะก็เชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะก็อย่างที่ทาง เจ๊หมวยได้ แจ้งให้ทราบนะคะว่า วันนี้พอดีท่านผู้ช่วยผู้ว่าการนะคะท่านมีภารกิจเพราะว่า ท่านรองฝ่ายก็ติดไปภารกิจไปประชุมกันหมดเลยนะคะ
สายลมโชยทาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามาเชิญ ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมมันของจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจส่งไปให้น้องคนดี ร่วมกันฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษา เพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราลูกช้างมังชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างมังชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน หลับตา ยังนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียน ร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดีได้ดีเพราะเรามีวิชาเรามีวิชา เรียนศึกษา วันนี้ได้ตอบแทนพวกเราลูกช้างมังชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนพวกเราลูกช้างมังชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
ตัวแทนของชอจินตนานะคะ เป็นคณะกรรมการของบริษัทโตโยต้าริช ทางด้านของพนักงานของโตโยต้าริชยินดีต้อนรับนักปั่นทุกท่านนะคะ เราเจอกันทุกๆปีเลยนะคะ
นักปั่นครับนักปั่นมชด้วยครับเข้ามาครับเข้ามาให้หมดพี่ บิ๊กชุดครับ โอเคครับ
สายลมโชยผ่าน ยามเช้าจนบ่ายผ่านไป กรุงเทพเชียงใหม่ ยาวไกลเป้าหมายของเรามาเชิญ
รับเราทุกปีนะครับแล้วก็บริจาคทุกปีนะครับ
ฉันมาปั่นเพื่อน้อง
ขอให้ โตโยต้าริชมียอดขาย
มาร่วมมันของจิตใจ
อันดับหนึ่ง top 10 แล้วกัน top 10 ของประเทศไทย
ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ
ทุกๆปีครับ
ส่งไปให้น้องคนดี
ขอบคุณน้องๆที่มาต้อนรับด้วยครับขอบคุณมากครับ
ร่วมกันฟันฝ่า
เรามอบของ
หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกล ใจไม่ได้ไหวหวั่นเพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตา